ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะทาทาซูเปอร์เอท ตัวแรกนะเป็นเครื่องตัว หนึ่งจุดสี่ นะ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มสาย อ่า เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งรถ มีอาการความร้อนขึ้นนะ ความร้อนขึ้นวิ่งไม่ได้นะครับลูกค้าเคยไปทำแอร์มาแล้วมันแปลกๆนะดูจากสายไฟที่ตัดต่อไว้ประมาณนี้ อ่า มาไล่ดูกันนะว่าเป็นอะไรนะสำหรับเคสนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดเครื่องดูแอร์ก่อนนะว่าเป็นยังไงนะ ติดเครื่อง test ระบบแอร์ หน้าคัดคอมพอเครื่องติดปุ๊บหน้าคัดคอมทำงานเลยนะเนี่ย อ่ะผมปิดสวิตช์ตอนนี้ผมปิดสวิตช์ที่ อ่าตัว เอ ซี คือน้ำยาเราไม่ได้ปล่อยนะ แต่คอมแอร์ทำงาน เนี่ยสวิตช์นี่ก็เสีย อ่าไฟไม่มา ชุดอันนี้ control ไม่ได้ แอร์เย็นนะก็คือพูดง่ายๆเลยขนาดเราปิดปิดตัว ทำความเย็นลงนะ แอร์ยังเย็นเลย ลูกค้าต่อตรงไว้นะ แล้วก็ดูพัดลมนะทำงานตลอด อ่าเปิดดูหม้อฝาหม้อน้ำดู น้ำดันออกมาเลยอะ เนี่ย พุ่งพรวดเลย ติดเครื่องดูนะ น้ำดันออกอย่างเดียวเลย ตอนนี้น้ำไม่มีเลยในระบบ ตอนแรกจากตอนแรกน้ำมันดันอยู่นะเดี๋ยวเราจะเติมลองไล่อากาศก่อนในระบบน้ำนะ พัดลมแปลงมานะต้องทำคืนเดิมนะต้องสั่งพัดลมก่อน มีแต่ฟองออกมานะ มีอากาศนะดู บานเลย ฝาน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับแล้วก็หม้อน้ำ ตันสนิมท่วมเลย เราจะมาเปิดฝานะเอาฝาไปเช็คร้าวแล้วก็ปาดฝานะครับ เบื้องต้นดูระบบไฟมีปัญหาอันนี้ระบบแอร์นะลูกค้าต่อมาไว้แบบนี้ฮะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเนี่ยต่อสายเข้าคอมแอร์ อ่า มาไล่ระบบคืนทำเดิมด้วยท่อน้ำรั่วนะฮะใต้เทอร์โบหลักๆเลย ฝาสูบนะ นี่ โกงนะครับ เดี๋ยวเอาไปปาดฝา แล้วก็อัดน้ำเช็ครั่วนะเช็คร้าว ชุดสายพาน timing นะก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับดู อ่า สายพาน timing ปั๊มน้ำลูกรอกดูตั้งตัวตามนะ อันนี้เปิดเป็นไหนก็เปิดแล้วเปลี่ยนเลยทีเดียว พัดลมนะอันนี้ลูกค้าแปลงมานะ แล้วก็ตัวต้านทงต้านทานไม่มีนะลูกค้าต่อตรงไว้ พัดลมตัวใหม่อ่าชุดพัดลมนะจะมีตัวต้านทานด้วยแล้วก็หม้อน้ำใหม่เบิกใหม่นะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับ แล้วก็ไล่ระบบไฟใหม่ อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็มีปะเก็นฝาสูบนะอันนี้จะเป็นเพิ่มหนานะ หนึ่งจุดหก เกนไอดีไอเสียสายพานไทมิ่งวาล์วน้ำนะที่ไม่มีมาในท่อโทโบนะเข้าอินเตอร์ ลูกรอกตัวตาม ตัวตั้ง timing นะปั๊มน้ำเปลี่ยนปั๊มน้ำท่อน้ำแดงที่ชอบรั่วๆนะโทโบใต้โทโบนั่นเองอันนี้ท่อน้ำต้องเข้าวาล์วน้ำ อันนี้ แล้วก็ลูกปืนล้อหน้าข้างซ้าย ฝาสูบนะเอาไปปาดมานะ ปาดแล้วก็เจียบ่าเจียวาล์วเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็ปรับองศาแคมใหม่ ตั้งวาล์วใหม่นั่นเอง อ่าอันนี้ปรับมาทุกหลุมแล้วนะ ระบบพัดลมนะดูต่อไว้นี่เข้านี่ สายไฟเข้าไปหน้าคัดคอม เข้ากับสวิตช์กุญแจ แล้วก็ อ่า โทโบต่อแยกออกมาสองตัวนะครับแล้วก็ปลั๊ก ปลั๊กตัวตัวสวิตช์ เอ ซี กล่องจะมีกล่อง control ตัวหนึ่งตัดออกไปหมดเลย อ่าหายไปเลยนะแล้วปลั๊กเปิกตัดทิ้งไปเลย
สายไฟชุดแอร์เลย
แล้วก็เพิ่มรีเลย์มา ระบบแอร์ยับเลยคันนี้ ชุดสายไฟ แอร์นะควบคุมแอร์ เอ ซี ปลั๊กนี้ที่โดนตัดไป แล้วก็เดี๋ยวต้องหากล่องมาอีกใบหนึ่ง นี่ไล่ระบบสายไฟมอเตอร์สตาร์ทที่ต่อออกมาแยกต่างหากทำคืนเดิมแล้วก็เปลี่ยนท่อ เห็นนี้ ที่ตันนะ อ่า ไล่ประกอบฝาเข้าแล้ว อ่ะหลังจากประกอบแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดสายพาน timing เรียบร้อย สตาร์ทเครื่องดู อ่าเครื่องติดแล้วนะ อ่าเดี๋ยวมาไล่ ระบบกันอีกทีนะ ดูระบบน้ำนะไหลหมุนเวียนดีนะครับ ไล่ต่อชุดสายไฟ พัดลมหม้อน้ำนะตรงรีเลย์คืนเดินเรียบร้อยแล้วก็ฟิวขาดตัวหนึ่งเดี๋ยวมา test ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะว่าทำงานปกติไหมพัดลมทำงานรอบต่ำไหม อ่าดูรอบต่ำก่อนนะ รอบต่ำไป รอบต่ำโอเคนะต่อไปรอบสูงนะ รอบสูง ไป อ่ารอบสูงโอเค ต่อไปหน้าคลัตช์คอมเอา เช็คผ่านคอมพิวเตอร์นะ อันนี้ต่อชุดหน้าคลัตช์คอมคืนเดิมแล้วนะ อ้าวหน้าคลัตช์คอม อ่าทำงานปกติแล้วนะ ระบบไฟ ก็เดี๋ยวจะไปไล่ระบบแอร์ล้างระบบแอร์ใหม่อีกทีนึง แล้วก็ไล่ไฟชุดคอนโซล หากล่องมาใส่นะ หลังจากไล่ระบบแอร์แล้วนะ ก็เปลี่ยนชุดสวิตช์เปลี่ยน อ่า ไล่เปลี่ยนใส่กล่อง เอ ซี ล้างระบบแอร์ใหม่ เปลี่ยน thermo ใหม่นะ ฮะ เสร็จแล้วก็ย้ำท่อ ท่อแอร์รั่วด้วยนะ อ่ามาสตาร์ทเครื่องดู อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อ่า มอเตอร์สตาร์ท อ่า เดี๋ยวเตะเดี๋ยวไม่เตะนะฮะ เป็นเป็นบางครั้งนะ อ่า อันนี้แอร์ทำงานปกติแล้วนะ โอเค เรียบร้อย ระบบแอร์ ทดสอบวิ่ง test นะ อ่า อันนี้แช่ยาวๆเป็นร้อยนะครับ อันนี้แช่ยาวๆเลยนะร้อยยี่ร้อยสิบนะ แล้วก็ดูความร้อนอยู่ประมาณสองขีดนะ อ่า นี่ก็ขึ้นเนิน ดันเนิน ร้อยยี่สิบนะ ความร้อนนิ่งๆเลยนะ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เบื้องต้นลูกค้า อ่าให้มาแก้เกี่ยวกับระบบน้ำนะ ความร้อนขึ้น อ่าที่ทำไปก็คือฝาโก่งนะ ปาดฝาเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่หม้อน้ำแปลงมานะ เปลี่ยนทั้งชุดนะ ทั้งพัดลมพร้อมทำระบบแอร์นะ แอร์ไม่เย็น พูดง่ายๆเลยแอร์ อ่า แปลงมา ทำคืนระบบเดิมนะ ทั้งหมดนะ แล้วก็ล้างตู้แอร์ใหม่ อ่านี่ก็จบสวยๆแล้วนะ วิ่ง test และความร้อนคงที่ปกตินะ เตรียมส่งกับอ่าสระบุรีได้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ กับอูช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทา ชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ